หลวงพ่อเยิ้มนามสกุลเดิมคือแสงจันทร์ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง มีพี่น้องทั้งหมด แปด คน บิดาชื่อวาด มารดาชื่อจีน ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ตำบลหนองจอก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ในภายหลังได้ย้ายภูมิลำเนามาอยู่ที่ตำบลบางจาก เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ท่านได้รับเข้าการอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดบางทะลุ ตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมีพระอธิการอิน วัดบางทะลุ จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการแพร วัดสมุทรโคดม จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการวัน วัดหนองศาลา จังหวัดเพชรบุรี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนาว่าสุวรรณปัญโย หลวงพ่อเยิ้มท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านพุทธคม โดยเฉพาะยันหนุมานของท่านมีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้ใคร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านคาถาอาคมและการสักเสกเลขยันต์ ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่บางจาก เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรราชทินนาม พระครูปัญญาวุฒิชัย หลวงพ่อเยิ้มท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที โดยโรคชราภาพ สิริอายุได้ แปดสิบสี่ ปี หก เดือน สิบห้า วัน หลวงพ่อเยิ้มท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายรุ่นด้วยกัน เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างเป็นเหรียญคล้ายหยดน้ำ แต่ขนาดใหญ่ ด้านหน้ารูปเหมือนท่าน ด้านหลังเป็นยันหนุมาน เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างออกมาไม่มาก ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน ลูกศิษย์ลูกหาจึงมาบูชาเพียงไม่นานก็หมดจากวัดไป ปัจจุบันเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม และเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ หลวงพ่อเยิ้มท่านเป็นพระเกจิที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีชื่อเสียงทางด้านการสัก สมัยหลวงพ่อเยิ้มท่านสัก มีเด็กวัยรุ่นมากับหลวงพ่อ กลับไปมีเรื่องถูกยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัด แต่ไม่ระคายเคืองผิว ทำให้มีคนไปขอให้ท่านสักเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อท่านสักให้แล้วเกิดความฮึกเหิม เนื่องจากความคงกระพันชาตรีฟันแทงไม่เข้า จนถึงขนาดที่ตำรวจในพื้นที่เข้าไปขอร้องให้หลวงพ่อเยิ้มเลิกสักยันต์ให้กับเด็กวัยรุ่น และพวกนักเลงหัวไม้ มีประสบการณ์เลื่องลือไปทั่ว ส่งผลให้ท่านดังไปทั้งเพชรบุรี ตลอดถึงราชบุรี ลูกศิษย์ลูกหามากมาย จนคนพื้นที่ยกให้ท่านไม่เป็นสองรองใครในเมืองเพชรบุรี